ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ วันนี้ค่ะเรามาเริ่มเรียนสระใหม่กันอีกแล้วค่ะ สระตัวนี้เนี่ยนะคะ เขียนง่ายมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เป็นสระที่มาตัวเดียว เป็นสระเดียว ยืนขาเดียวด้วยค่ะเด็กๆ แต่ว่าตอนนี้คุณครูยังไม่เฉลยนะคะ ว่าสระตัวนั้นคือสระอะไร เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่า นิทานเรื่องนี้เนี่ย จะเป็นสระอะไรค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ KruAtom จะมาเล่านิทานเรื่องนี้กันค่ะ เข็มหมุดของกุ๊กไก่ เข็มหมุดของกุ๊กไก่ เรื่องและคำนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์เอื้อพรสัมมาทิพย์ ภาพพัชชา ดิษยนันท์ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ กุ๊กไก่ช่างตัดเสื้อใจเอื้อเฟื้อต่อใครๆ ตัดชุดให้เพื่อนใส่ต่างชอบใจในฝีมือ ลุงเสือได้เชิ้ตหล่อเจ้าลิงจ๋อเอี้ยมปักชื่อ ส่วนหนูอยากได้คือกักเรื่องลือว่าเท่หลาย อุปกรณ์การเย็บผ้ากุ๊กไก่หามามากมาย กรรไกรกับเข็มด้ายวางเรียงรายล้วนของดี สิ่งหนึ่งที่ต้องใช้ขาดไม่ได้หมุดหลากสี กลัดผ้ากันเลื่อนหนีเข็มหมุดมีความสำคัญ วันหนึ่งเจ้าหมุดแดงคิดดื้อแพ่งไม่เชื่อกัน หน้าที่สำคัญนั้นหยุดฉับพลันไม่นำพา เบื่อหน่ายต่อหน้าที่อยากจะหนีไม่กลับมา ชักชวนเพื่อนหมุดว่าพวกเราอย่าทนทำดี ม้าน้อยขอกุ๊กไก่ตัดชุดใหม่ให้ฉันที อยากได้กางเกงสีขายาวมีไว้กันหนาว กุ๊กไก่เริ่มตัดผ้าตามองหาหมุดแวววาว กลัดผ้าที่ห้อยยาวต้องร้องอ้าวหมุดหายไป กุ๊กไก่ต้องเย็บผ้าไร้หมุดมาตรึงผ้าไว้ เย็บได้ไม่เท่าไรผ้าถลายไม่อยู่นิ่ง กางเกงขาไม่เท่ากุ๊กไก่เศร้าเสียหน้าจริง ม้าน้อยก็ติติงกุ๊กไก่ยิ่งเศร้าเสียใจ หมุดเขียวสำนึกผิดนั่งครุ่นคิดการแก้ไข เพื่อนเพื่อนเห็นหรือไม่ว่ากุ๊กไก่น่าสงสาร ชวนเพื่อนทำหน้าที่อย่าคิดหนีละทิ้งงาน ทุกตัวหยุดต่อต้านแต่แดงค้านอย่าดื้อรั้น วันหนึ่งป้าช้างมากุ๊กไก่จ๋าโปรดช่วยฉัน กระโปรงชุดสวยนั้นช่วยสร้างสรรค์ให้ฉันที กระโปรงตัวแสนใหญ่คงต้องใช้หมุดหมดนี่ เข็มหมุดทุกทุกสีต่างเร็วรี่ช่วยทำกัน
มีเพียงเข็มหมุดแดงดิ้นสุดแรง
แรง
พันละวัน
วัน
ไม่ยอม
ไม่ยอม
กลัดผ้านั้นพลั้งพลาดพลันทิ่มทันใด กุ๊กไก่ตกใจเจ็บไม่อาจเก็บ
หมุด
แดงไว้
ปล่อยเข็ม
ปล่อยเข็มหล่นลงไป
เป็นเหตุให้
เป็นเหตุให้
หัวหมุด
หัวหมุดงอ
หัวงอปลายก็ทู่ หมดทางกู้มาใช้ต่อ หน้าที่ไม่รีรอสุดแสนท้อหมดทางไป ต้องอยู่ตามลำพังไม่ต้องหวังถูกหยิบใช้ เสียรูปประโยชน์ไร้หมุดเสียใจสิ่งที่ทำ หมุดแดงร้องคร่ำครวญเสียงโหยหวนทุกเช้าค่ำ สำนึกและจดจำไม่ผิดซ้ำจะทำดี แม่มดจึงมาดูเพราะว่ารู้ประโยชน์มี จึงให้ทำหน้าที่แดงหมุดนี้ได้แก้ตัว ไปเป็นสระไทยอยู่ข้างใต้ไม่ต้องกลัว อักษรอยู่คุ้มหัวอย่าได้มัวคิดถลาย ชื่อใหม่สระอุ เจ้าจงมุมานะไว้ หน้าที่ทำด้วยใจมันทำไปไม่เกเร
เด็กๆคะและแล้วนะคะเข็มหมุดสีแดงก็กลายเป็นที่มาของสระอุที่เราใช้กันในวันนี้ค่ะดูคำนะคะที่มาจากสระอุมีหลายคำมากมายเลยค่ะ กุ๊ก ครุ่นคิด มุมานะ ชุด ลุง หยุด คุ้ม หมุด ทุก อุปกรณ์ สุด มีคำสระอุมากมายเลยนะคะ
จบไปแล้วค่ะสำหรับนิทานเข็มหมุดของกุ๊กไก่นะคะ เด็กๆคะสุดท้ายแล้วเป็นยังไงคะ เข็มหมุด ตัวนี้ไปแปลงร่างกลายเป็นอะไรคะ เป็นสระอุใช่ไหมคะ เพราะว่าหัวก็งอนะคะ แถม เข็มก็ทู่ด้วยนะคะ เพราะว่าตกลงมา ตอนนี้นี่แม่มดก็เลยให้ไปเป็นสระอุนะคะ ให้ไปอยู่ข้างใต้พี่พยัญชนะนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับสระอุกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆลองไปชมกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับสระอุกันค่ะ ลักษณะของสระอุนะคะ สระอุอ่านออกเสียงว่า อุ อุ เด็กๆลองออกเสียงตามค่ะ สระอุนะคะเป็นสระเดี่ยวเสียงสั้นนะคะ มาตัวเดียวเลยค่ะ ยืนขาเดียวอยู่แบบนี้เลยนะคะ สระอุวางอยู่ด้านล่างของพยัญชนะค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอุกันค่ะ ก อุ กุ เห็นไหมคะเด็กๆ สระอุนะคะจะอยู่ด้านล่าง เวลาที่เราเขียนสระอุนะคะ ก็จะต้องเขียนให้ตรงกับขาหลังของพยัญชนะด้วยนะคะ เราจะไม่เขียนเอาไว้ข้างหน้าหรือว่าเอาไว้ตรงกลางนะคะ เราจะนำสระอุมาเขียนเอาไว้ให้ตรงกับเส้นด้านหลังของพยัญชนะนะคะแบบกอไก่สระอุแบบนี้เลย กออุกุค่ะ จออุ จุ ปออุ ปุ ลออุ ลุ มออุ มุ เรามาดูคำเพิ่มเติมกันค่ะ คำสระอุนะคะ ภาพนี้นี่โอ้โห กำลังทำอะไรคะเนี่ย กินใช่ไหมคะ กินเยอะขนาดนี้เขาเรียกว่ากินอะไรคะ กินจุค่ะ อ่านว่ากออินอ กิน จออุจุ กิน จุค่ะ ภาพนี้ค่ะ กำลังตอกตะปู จน ไม้ทำไมคะ ทะลุค่ะ ทะลุนะคะ อ่านว่าทออะทะ ลออุลุ ทะลุค่ะ ภาพนี้ค่ะเป็นฝาบ้านนะคะ ฝามันเริ่มจะแตกแล้วนะคะ เขาเรียกกันว่าฝาผุค่ะ อ่านว่าฝออาฝา ผออุผุ ฝาผุค่ะ โห เรือสำเภาลำนี้นะคะ อยู่ในทะเลที่กำลังเจออะไรเลยคะ พายุค่ะ พออาพา ยออุยุ พายุค่ะ เด็กคนนี้กำลังรีบวิ่งไปที่ไหนคะ ห้องน้ำค่ะ แต่ห้องน้ำเราเรียกแบบภาษาสุภาพว่าสุขาค่ะ สออุสุ ขออาขา สุขา เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านผสมคำสระอุกันเพิ่มเติมค่ะ ตออุตุ จออุจุ บออุบุ ออุอุ ดออุดุ หออุหุ สออุสุ ถออุถุ ชออุฉุ ผออุผุ งออุงุ ยออุยุ นออุนุ ลออุลุ มออุมุ ออุอุ บออะบะ อุบะ จออุจุ ลออาลา จุลา ทออุทุ รออะระ ทุระ สออุสุ ขออาขา สุขา เด็กๆลองฝึกอ่านผสมคำสระอุดูนะคะ มาเล่นเกมกันเถอะ วันนี้นะคะเกมที่คุณครูจะนำมาให้เล่นค่ะ คือเกมเติมคำที่หายไป มาเล่นกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะ เด็กๆคะเกมในวันนี้นะคะ เป็นเกมเติมคำที่หายไปค่ะ เด็กๆลองดูนะคะว่ามีคำทางด้านซ้าย มีคำที่เขากำหนดเอาไว้ให้ พร้อมกับประโยคหรือว่ากลุ่มคำนะคะ แต่ว่าประโยคหรือว่ากลุ่มคำเหล่านี้ค่ะ มีคำที่หายไป อย่างในข้อนี้ค่ะ เด็กๆจะต้องเลือกคำจากทางด้านซ้ายนะคะ มาใส่ในช่องว่าง เพื่อให้ประโยคหรือกลุ่มคำนั้นสมบูรณ์สื่อสารได้ค่ะ ตาจือ จุดๆๆ มาก เอ๊ะ ตาจือ ตาจืออะไรมากคะ กินจุ ตาจือกินจุมาก ส่งคำตอบถูกต้องค่ะ พีกำลังหาทางไป ไปไหนดีคะ ทะลุ สุขา ฝาผุ หรือว่าพายุคะ พีกำลังหาทางไป หลายคนตอบถูกเก่งมากค่ะ กำลังหาทางไป สุขาค่ะ ส่งคำตอบค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ฝนตกหนักและมี เอ๊ะ มีอะไรคะ ขาเก กินจุ พายุ หรือว่าสุขา เด็กๆเลือกข้อไหนดีคะ เก่งมากค่ะ พายุใช่ไหมคะ ฝนตกหนักและมีพายุ ส่งคำตอบถูกต้องค่ะ ลุงของฉันตอกตะปูจนไม้ ไม้อะไรดีคะ มือแป สุขา ทะลุ ขาชา เลือกข้อไหนดีคะเด็กๆ อ้าว ลุงของฉันตอกตะปูจนไม้ทะลุค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ที่ห้องของแม่มี มีอะไรคะ พายุ ธุระ ฝาผุ หรือว่าราชา เด็กๆเลือกข้อไหนดีคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ ที่ห้องของแม่มีฝาผุค่ะ ส่งคำตอบเลยค่ะ ถูกต้องนะคะ เด็กๆลองดูนะคะว่า ห้า ข้อ ห้า คะแนนเด็กๆจะตอบถูกกี่ข้อ เสร็จแล้วอย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับสระอุตอนที่หนึ่งนะคะ หวังว่าเด็กๆนะคะ คงจะทำความรู้จักกับสระอุแล้วลองออกเสียง ลองแจกลูกสะกดคำสระอุให้ได้นะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้นะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมไปเล่นเกมกันด้วยนะคะ เกมของคุณครูนั้นใส่ลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครอยากจะไปเล่นก็สามารถกดลิงก์เข้าไปเล่นได้เลยนะคะ ลองไปเล่นดูค่ะ ลองอ่านประโยคนะคะ แล้วลองเลือกคำเนี่ยมาใส่ให้สมบูรณ์ เด็กทุกๆคนนะคะ ตอนนี้คุณครูเชื่อว่าเก่งขึ้นแล้ว เพราะเราเรียนกันมาหลายสระแล้ว แล้วเราก็รู้จักสระมากขึ้น สะกดคำได้มากขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองว่าเด็กๆจะต้องทำได้แน่นอน แล้วอย่าลืมส่งคะแนน หรือว่าส่งคำตอบมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ เอาละค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปหน้าจะเป็นสระอุตอนที่สองจะมาฝึกอ่านผสมคำกันเพิ่มเติม แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ